อ่ะหลังจากที่เราได้หน้า home ไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยววิดีโอนี้ครูจะมาทำเกี่ยวกับ AboutMe เนาะ AboutMe วิธีแก้ไขก็ไปเลือกที่ AboutMe เนาะ AboutMe ปุ๊บเสร็จมาแล้วจะยังไม่มีอะไรใช่ไหมคะ AboutMe เดี๋ยวเราไปกำหนดข้อความก่อน AboutMe ครูกำหนดว่า ให้เป็นแบบฟอร์มประวัติส่วนตัวสองคนพร้อมรูปภาพเนาะ รูปภาพก็รูปหนูสองคนนะคะ ส่วนแบบฟอร์มก็ใช้แบบฟอร์มนี้ว่าให้มีอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยววิธีนำกำหนดวิธีทำนะคะ ครูก็จะ กำหนดเฟรมมา อันดับแรกเลือกเฟรมก่อน เฟรมก็อาจจะเป็นสองฝั่งใช่ไหมสองคนหนูอาจจะเลือกเป็นแบบสองเฟรมไปแล้วสองฝั่งอ่ะแล้วปล่อยปุ๊บฝั่งเนี้ยประวัติส่วนตัวหนูอันนี้ของเพื่อนนะอะไรเงี้ยโอเค ส่วนวิธีใส่ประวัติส่วนตัวเดี๋ยวครูจะ ให้เป็นข้อความก่อนใช่ไหมคะ เลือกคอนเทนต์ แล้วอาจจะให้มีรูปภาพด้วยหรือว่ายังไงอ่ะเลือกเป็นแบบแรกดีกว่า เสร็จปล่อย เรียบร้อย เดี๋ยวถ้าหนูต้องการรูปภาพก็กด edit ตรงนี้อาจจะ edit ใส่รูปภาพตัวเองเข้ามา อ่ะรูปภาพตัวเองอยู่ไหนเอ่ย ในที่นี้ครูขอใช้เป็นรูปเกาะนี้ไปแกนแทนก่อนแล้วกันเนาะ กดโอเค โหเน็ต แล้วก็กดโอเค เห็นไหมคะ อ่า ในที่นี้ก็จะเป็นรูปเกาะที่ครูเลือกไว้เป็นภาพสไลด์นะ สมมติว่าเป็นรูปหนูนะลูก เออ แล้วก็ตรงนี้เราก็จะพิมพ์ประวัติส่วนตัวเราลงไปมีอะไรบ้าง อ่ะดู ในเรื่องของ อ่ะ AboutMe เอ้ยไม่ใช่ไม่ต้องไปดู AboutMe ก็ได้ อ่ะก็จะมีชื่อนามสกุล ชื่อเล่น ฉายาที่เพื่อนเรียก อันนี้ไอเดียแล้วแต่นะ อาจจะไปทำใน Photoshop ข้างนอกมาก็ได้ไม่ว่ากัน หรือจะมานั่งพิมพ์ก็ไม่ว่าอีก อ่า ชื่อ ขีด นามสกุล สกุล อ่ะ พิมพ์ถูกหรือเปล่า มั่วไปแล้ว นาม นามก่อน นามสกุล ก็ว่าไป ชื่อเล่น อ่า เพื่อนเรียก เพื่อนเรียกหรือฉายาอะไรอะ แล้วก็อะไรอีกบ้าง วันเดือนปีเกิด อ่ะ ครูพิมพ์ตกหน่อยช่างมันนะ ราศี อ่ะ ตึ๊ดๆๆสมมุติว่ามีต่อเยอะแยะ อ่ะ เรียบร้อย คนที่สองของเพื่อนหนูก็อันนี้กดเซฟไว้ ของเพื่อนหนูก็เหมือนกัน หนูก็นำอีกกล่องนึงมาวาง เฟรม อ่า อาจจะต้องการ โอ้ย ไม่ใช่ ไม่ต้องเฟรมสิ คอนเทนต์ อีกเกาะแบบหนึ่งมาวาง อ่ะ ก็ edit ตรงนี้ไม่ต้องการก็ลบออก แล้วก็ edit นำรูปภาพเพื่อนเข้ามานะคะ เลือกไฟล์ อ่ะ รูปภาพเพื่อนอันไหนเอ่ย อ่า เดี๋ยวครูขอใช้เป็นประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ เพื่อนหนู เสร็จแล้วกดโอเค รอแป๊บหนึ่ง อ่ะ โอเค เรียบร้อยแล้ว มันก็จะ อ่ะ ขึ้นมาไหม ไม่มาเลย อ๋อ นี่ไงมาแล้ว ถ้ามันไฟล์ใหญ่ หนูทำการแก้ไขนะคะ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ ถ้าอย่างนี้มันจะไฟล์ใหญ่ หนูต้องไปปรับให้มันเล็กมาตั้งแต่แรกแล้วลูก เข้าใจคำว่าเล็กตั้งแต่แรกนะคะ อ่ะ ลบออกไป ถ้าให้อยากให้มันเล็กตั้งแต่แรก หนูไปเลือกรูปภาพ อ่ะ อะไรเนี่ย อ่ะ อ่ะ ไม่เป็นไร เอา เอาใหม่ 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 ลูก delete เอาไปก่อน อ่ะ เดี๋ยวไป content มาใหม่ ปึ๊บ วาง edit section edit อ่ะ เลือกรูปภาพมา อ่ะ เอารูปครูไปก่อนแล้วกัน open แล้วกดโอเค นะ อ่า โอเค รูปครูพอดีเนาะ ตรงนี้หนูก็ลบข้อความนี้ออก ก็ใส่เหมือนของเพื่อนว่ามีอะไรบ้าง มีชื่อของเพื่อนอีกคนนึงใช่ไหมคะ ชื่อขีดนามสกุล อ่ะ ประมาณนี้ โอเค แล้วก็กด save ไว้ก่อน save and publish ส่วนปุ่มนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ มีแค่ประวัติส่วนตัวเนาะ แต่ย้ำว่าทำให้มันตรงกับฟอร์มที่ครูกำหนดให้แค่นั้นเอง อ่ะ เดี๋ยวเราไป preview ตอนนี้เราได้สองเมนูแล้ว อ่ะ เดี๋ยวไปดูหน้า Home มี Home ใช่ไหมคะ Home แล้วก็ AboutMe อ่ะ เห็นไหม มีชื่อนามสกุล แต่ความเป็นจริงหนูต้องปรับแต่งให้สวยงามนะคะ โอเค เดี๋ยววิดีโอหน้าเราจะมาทำ My Love กัน สำหรับวิดีโอนี้ขอบคุณค่ะ